สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยนะคะ ช่อง Joy Ca นะคะ ช่องของจอยเนี่ยก็จะเน้นการขายเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ จอยเป็นแม่ค้าอยู่ในอเมริกานะคะ ขายเสื้อผ้าออนไลน์ทั้งใน Ebay แล้วก็ Poshmark นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จอยจะมารีวิวนะคะ แชร์ให้ดูว่าจอยขายอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าขายอะไรได้บ้าง อยากจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะขายสนุก ขายสนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะปีนี้คือจอยตั้งใจตั้งใจนะคะ เป้าหมายของจอยเนี่ย เวลาที่จอยขายของใช่ไหมคะ เวลาลูกค้าต่อรองราคามาเนี่ย อะไรที่จอยพอขายได้นะคะ จอยก็ขายเลยนะคะ จะไม่ค่อยต่อรองราคาไปมาเหมือนอย่างทุกทีนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้จอยเนี่ยขายเสื้อผ้าได้ทุกวันนะคะ วันหนึ่งก็ขายได้จำนวนเยอะหน่อย เพราะว่าแม่ค้าไม่ค่อยเล่นตัวเท่าไหร่นะคะ หลังปีใหม่มาโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจอยขายอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจอยจะเริ่มใน Ebay ให้ก่อนนะคะ เสื้อผ้าเนี่ยจอยจะส่งไปแล้ว เดี๋ยวยังไงจอยขึ้นรูปให้ดูนะคะ พยายามดูว่าจอยขายแบรนด์อะไรได้ใช่ไหมคะ เราให้ดูคำ title นะคะ ว่าจอยใช้คำ keyword อะไรบ้างของเสื้อผ้าในแต่ละรุ่นนั้นๆ และจอยจะบอกราคาที่จอยซื้อ และบอกราคาที่จอยขายได้ พร้อมกระทั่งบอกว่าจอยไปซื้อสินค้ามาจากที่ไหนนะคะ ยังไงเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มใน Ebay ก่อนนะคะ ว่าจอยขายอะไรได้ มาตัวแรกเลยนะคะ คือ Rails นั่นเอง ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไป ยี่สิบ นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวนี้จะเป็นลาย plaid ลายตารางนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเลยช่วงหน้า Holiday มาแล้วนะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าลายตารางก็ยังขายได้อยู่ ถ้าย้อนไป สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย แบรนด์นี้นะคะ เออ ถ้าซื้อมาขายอะขายได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เลยนะ แต่ทุกวันนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะคะ นอกจากเป็นไซส์ใหญ่หรือเป็นลายตารางเก๋ๆนะคะ ถึงจะสามารถขายได้ราคาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ ตัวนี้จอยซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไป ยี่สิบ ซื้อมาจากร้าน Goodwill นะคะ ต่อมาของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ อันนี้คือแบรนด์ Karl Lagerfeld นะคะ อันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยส่วนมากเขาจะชอบทำลายเสื้อนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตลายลายเก๋ๆนะคะ ส่วนมากเนี่ยจอยเจอจอยก็จะซื้อมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งหรือของมือสอง ตัวนี้จอยขายไปถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไซส์เล็กซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไปแค่ ยี่สิบ เหรียญเองนะคะ ต่อมาเป็นเสื้อ เจ จิว เจ จิว ตัวนี้น่าจะอยู่กับจอยมาน่า สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ แล้วตัวนี้จอยตั้ง auction เอาไว้แค่ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ก็ auction มีคน auction ไปได้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะคะ เป็นลูกค้าเก่าข้อดีของ Ebay นะตอนนี้ถ้าใครเป็นลูกค้าเก่าอะค่ะ เขาจะมีขึ้นให้ว่าเป็น repeat buyer เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ จะมีขึ้นว่าเป็น repeat buyer ก็คือเป็นลูกค้าเก่านะคะ ที่เข้ามาซื้อสินค้ากับเรานั่นเอง อ่า ต่อมา โอเค ต่อมานะคะ อันนี้อยากจะแนะนำ อยากจะแนะนำนะคะ นี่เป็นกางเกงแบรนด์ Deep Wood นะคะ อันนี้ก็เป็น repeat buyer เหมือนกัน ลงปุ๊บ ขายปั๊บ ขายทันทีเลยนะคะ อันนี้เป็นกางเกงเนื้อผ้ายีนและด้านข้างเนี่ยจะเป็นปักๆนะคะ แบรนด์นี้จอยลองเช็คอะ บางคนเขาขายแบบ ห้าสิบเก้า เหรียญ เจ็ดสิบเก้า เหรียญ ตอนแรกจอยตั้งใจจะตั้งอยู่ ห้าสิบเก้า เหรียญนะคะ แต่พอลองมาเช็คสินค้าที่จอยมีเนี่ย ช่วงสะโพกอะค่ะ ด้วยที่เป็นผ้ายีนยืดอะ เวลาเราใส่แล้วอะค่ะ เนื้อ เนื้อผ้ามันจะดูยืดยืดนิดนึงนะคะ จอยก็เลยขายไปที่ สามสิบเก้า เก้าสิบเก้า นะคะ ลูกค้าไม่ต่อเลย ลูกค้าซื้อเลยทันทีนะคะ จอยแนะนำแบรนด์นี้ถ้าใครไปเจอก็ลองเลือกหยิบมาขายดูแล้วกันเนาะ โอเค ต่อมาเป็น bodysuit ต่อมานะคะ แบรนด์ Zara นั่นเองนะคะ เป็น bodysuit นะคะ ลาย snake ก็คือลายงูนะคะ ตัวนี้จอยซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไป สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ เออ ช่วงนี้ถ้าจอยไปเจอเป็น bodysuit นะคะ จอยก็จะซื้อมานะ แต่ว่าไม่เจอเลย ไม่เจอเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อนะ ต่อมาเป็นแบรนด์ American Eagle ถ้าใครจำได้นะคะ นี่เป็นการช้อปปิ้งครั้งล่าสุดที่จอยเพิ่งไปมานะคะ จอยได้มาแค่ สามเหรียญเก้าสิบเก้า นะ จอยตั้งราคาไว้ที่ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้ามือสองนะ แล้วลูกค้าต่อมาเลยครึ่งหนึ่ง ลูกค้าต่อมาเลยครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆอ่ะเขาต่อมาตอนเช้าแล้ว จอย offer เขากลับไป ยี่สิบ แล้วเขาไม่รับ แล้วตอนหัวค่ำเนี่ยเขา offer มาใหม่ในราคา สิบสอง เหรียญก็นึกในใจ ขายดีไม่ขายดี ขายดีไม่ขายดีนะคะ ก็เลยตัดสินใจโอเคไม่เป็นไร ขายไปเถอะ เพราะเราซื้อมา สามเหรียญเก้าสิบเก้า เราขายไป สิบสอง เหรียญนะคะ เพราะว่าขายใน Ebay เนี่ยจะโดนหักรวมๆแล้วประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จอยคิดว่ายังไงก็ยังได้กำไรนะคะ ก็เลยขายไปนั่นเองนะคะ เหมือนอย่างที่จอยบอกเนาะว่าปีเนี้ย จอยจะไม่ค่อยเล่นตัวจะพยายามขายของให้ได้กำไรให้ได้มากที่สุดในแต่ละวันนั่นเองนะคะ ก็เลยขายไปนะคะ ตัวนี้จอยซื้อมาจากร้าน Urban นะคะนะต่อมาเป็น Brooks Brothers นะคะ อันนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์ของผู้ชายนะคะ จอยซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไป สิบแปด เหรียญ ลูกค้าต่อรองมาแบบน่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้ก็คิดว่าไม่เป็นไรนะคะ ให้ลูกค้าเอาไปใส่ เพราะว่าตัวนี้จอยซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เป็นเสื้อของผู้ชายได้มาจากร้าน Goodwill นะคะ ตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงหรือของผู้ชายนะ ถ้าใครไปเจอในสภาพดี และถ้าไปเจอของใหม่พร้อมป้ายราคาแนะนำให้ซื้อเอามาขายนะคะ ต่อมาเป็นของใหม่นะคะ Rachel as well นะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าลีนิน เป็นแค่เสื้อทีนะคะ จอยได้มาจากร้าน Goodwill สี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ลูกค้าต่อรองมา สิบสี่ เหรียญนะคะ จอยก็เลยลดให้นะคะ ถ้าเป็นปีที่แล้วเสื้อแบบนี้จอยเคยขายได้ประมาณแบบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เหรียญเลยนะคะ นะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Irene Fisher นะคะ แบรนด์นี้จอยแนะนำ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาจากการช้อปปิ้งคราวที่แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ จอยเนี่ยใส่คำ keyword เข้าไปคือ organic cotton แล้วก็ cashmere นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยด้วยเนื้อผ้าค่ะ เป็นเนื้อผ้าที่ดี จอยเคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบเนื้อผ้าที่ดีอ่ะ เราสมควรเขียนไว้ในคำ title นะคะ เผื่อว่าบางคนอ่ะเขากำลัง search มองหาสินค้านั้นๆอยู่นั่นเองสินค้าเราจะได้ขึ้นแล้วแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ดี เป็น เป็น เป็นยี่ห้อที่คนติดตามเยอะนะ ตัวนี้จอยซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไป ยี่สิบ ซื้อมาจากร้าน Goodwill นะคะ ต่อมา อันนี้เป็นแบรนด์ J. Crew นะคะ ก็ซื้อมาครั้งล่าสุดเหมือนกันนะ ขายแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่เดือนมกราเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนกุมภาใช่ไหมคะ กุมภาเนี่ยก็จะเป็นวันแห่งความรักนะคะ สินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับรูปหัวใจอะค่ะ จะขายได้นะคะ ตัวนี้จอยซื้อมา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า นะคะ ขายไปที่ ยี่สิบสอง เหรียญนะคะ จะเห็นได้ว่าจากคำ keyword ของจอยเนี่ย จอยก็ใส่คำว่า wool แล้วก็ rabbit hair เข้าไปด้วยนะคะ ก็คือมีส่วนผสมของเนื้อผ้าของเสื้อตัวนี้นั่นเองนะ ต่อมาเป็นเสื้อ Talbots นะคะ แบบเปิดบ่าเนาะ ตัวนี้ก็ขายไปถูกนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เอออยู่ในช่วงหน้าหนาวนะคะ เสื้อผ้าที่เป็นของรุ่นเก่าๆ ที่เป็นของเสื้อผ้าหน้า spring summer รุ่นเก่าๆเนี่ย จอยลดราคาลงมานั่นเองนะคะ ก็เลยขายได้ ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไป สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นเป็นเสื้อ blazer นะคะ แบรนด์ Talbots เป็นแบบวินเทจนะคะ จะเห็นได้ว่าจะเป็นลายตารางแพลสีแดงนะคะ เหมาะที่จะใส่ช่วงหน้าช่วงหน้า holiday ที่ผ่านมา แต่ณตอนนี้เราเลยมาแล้ว แต่ก็ยังขายได้นะคะ ดีใจมากที่ขายได้เนาะ ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ จากร้าน Goodwill จอยขายไปที่ ยี่สิบหก เหรียญค่ะ ต่อมาเป็น เอ โซ นะคะ อันนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคา ลูกค้าต่อเลยครึ่งหนึ่ง ต่อมาเลยครึ่งหนึ่งค่ะ ราคาจอยอยู่ที่ สามสิบแปด เหรียญ ต่อมาเลยครึ่งหนึ่ง ตอนแรกเขาต่อมา สิบสอง เหรียญก่อน คือ สิบสอง เหรียญเนี่ยก็ค่อนข้างโหดมากนะ แล้วสักพักเขาก็ต่อมาครึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกแม่ค้าก็นึกในใจขายดีไม่ขายดีต่อมาครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แต่จอยก็คิดว่าช่วงเนี้ยแบรนด์แบรนด์ส่วนมากเขาลดราคากันครึ่งหนึ่ง มันเป็นเรื่องปกติที่ลูกค้าจะต่อราคามาครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็อยู่กับจอยมาสักพักแล้วแหละ น่าจะปีสองปีนะคะ จอยก็เลยขายให้ลูกค้าเขาไป จอยซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไป สิบเก้า เหรียญนะคะ ต่อมา มีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือแบรนด์ Lafayette หนึ่งสี่แปด New York นะคะ ตัวนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยซื้อมาเมื่อตอนเดือนมีนาปีที่แล้วตอนที่ไปเที่ยวที่นิวยอร์กนะคะ น่าจะซื้อมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ คือจอยมาถ่ายรูปใหม่อะไรใหม่ แล้วก็มา release ใหม่นะคะ ก็ขายไปที่ เจ็ดสิบ เหรียญนั่นเองนะคะ ซื้อมา ยี่สิบห้า เหรียญ ถ้าใครเจอแบรนด์นี้นะคะ อยู่ในสภาพที่ดีก็แนะนำให้ซื้อเอามาขายนะคะ เพราะว่าแบรนด์เนี้ยเออค่อนข้างใกล้เคียงกับ Irene Fisher เลยนะ ขายได้ราคาดีก็ลองไปซื้อมานะคะ โอเค ต่อมา เรามาดูใน Poshmark บ้างนะคะ ว่าจอยขายอะไรไปนะคะ ก็ยังไงบวกลบคูณหารเอาเนาะ ค่าค่าเงินที่จอยขายได้เนี่ย ตอนนี้หนึ่งดอลลาร์เทียบเท่ากับประมาณสามสิบประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ แล้วขายใน Ebay เนี่ย เราจะโดนหักนะคะ คร่าวๆประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็บวกลบคูณหารเอาเนาะ เพราะว่าจอยไม่ได้คำนวณให้นะคะ คลิปนี้นะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ว่าจอยขายอะไรได้เปล่า แบรนด์ Tenda นะคะ เป็นแบรนด์ของทางแคนาดานั่นเองนะ ให้ดูป้ายจอยไม่เคยเจอ อันนี้เป็นตัวแรกที่จอยเจอมา จอยซื้อมา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า นะคะ ขายไปที่ สามสิบห้า เหรียญนะคะ จอยแนะนำถ้าใครไปเจอเสื้อสเวตเตอร์นะคะ ลายแบบเป็นสีวุ่นวายวุ่นวายประมาณนี้นะคะ จากคล้ายๆกับแบรนด์กูจีนั่นเองนะคะ ก็ลองเลือกซื้อมาขายดูแล้วกันเนาะ จอยขายไปอยู่ที่ สามสิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นเสื้อทูนิกนะคะ แบรนด์ Wixie Wixie เนี่ย เป็นบูติกออนไลน์ เป็นเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ต่อมาถูกมาก ต่อมา สิบ เหรียญเลย ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ต่อมาสี่ ต่อมา สิบ เหรียญนะคะ จอยก็เลยขายให้นะคะ เพราะว่าอยู่กับจอยมาก็จะครบปีแล้วนะ ต่อมาเป็นเสื้อ ที แอนด์ เอ นะคะเอออยู่ขายอยู่ในแบรนด์ของ Alicia นั่นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดซื้อมา สองเหรียญเก้าสิบเก้า ที่ร้าน Urban นะคะ ขายไปที่ สิบห้า เหรียญนะ ถามว่าถ้าเจอจะเลือกซื้อมาอีกไหมนะคะ ก็คงอาจจะไม่เลือกซื้อมาแล้วนะ เพราะว่าขายค่อนข้างยากนะคะ ต่อมาเป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกง American Eagle นะคะ อันนี้เป็นของมือสองนะ ของมือสองแต่ขายได้ราคาดีมากนะคะ จอยซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไปที่ ยี่สิบหก เหรียญ จอยว่าตัวนี้ที่ขายได้ราคาดีอ่ะ เพราะว่าด้วยตัวสีกางเกงอะค่ะ เป็นตัวสียีนเข้มบวกด้วยเป็นขาดขาดนะคะ ส่วนมากฝรั่งเนี่ยชอบใส่กางเกงขาดขาดนะคะ และที่สำคัญคือไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่คือไซส์ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ต่อมาเป็นชุดเดรสนะคะ แบรนด์ Talbot ตัวนี้อยู่กับจอยมาน่าจะ สองสาม ปีได้นะคะ แล้วตัวเนี้ย คือณปีเนี้ยเทรนด์ใหม่อะค่ะ เขาจะฮิตเหมือนเสื้อผ้าที่แบบเป็นลายลูกไม้ลายโครเชต์นะคะ แล้วตัวเนี้ยคือมันตรงกับเทรนด์ใหม่พอดีก็เลยเพิ่งจะมาขายได้นะจอยซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ขายไปที่ สามสิบห้า เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลยนะต่อมาเป็นแบรนด์ เจ จิล นะคะ อันนี้เป็นชุด Maxi Dress นะคะ เป็นของมือสองซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป ยี่สิบสอง เหรียญนะคะ ซื้อมาจากร้าน Goodwill นั่นเองนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นของใหม่นะคะ แบรนด์ Jessica Simpson เป็นเสื้อคาร์ดิแกนนะคะ จอยใช้คำ keyword ว่า พาสเทลแล้วก็ rainbow เข้าไปด้วยนะคะ ซื้อมาห้าเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ขายไปที่ สามสิบห้า เหรียญที่ร้าน Goodwill ขายได้ราคาดีมากนะตัวนี้ ต่อมาเป็นเสื้อ Knox Rose นะคะ แบรนด์เนี้ยเหมือนอย่างที่จอยเคยบอก ถ้าใครติดตามจอยเนาะ จอยบอกว่าแบรนด์เนี้ยขายดี ไม่ได้ขายได้กำไรเยอะ แต่ขายดีและขายเร็วนะคะ จอยซื้อมาตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองเหรียญห้าสิบเซนต์นะคะ ที่ร้าน Goodwill นะคะ ขายไปที่ สิบเจ็ด เหรียญ เห็นไหมขายเร็วมาก แค่แบบ สองสาม วันก็ขายได้เลยนะคะ ตัวนี้ ต่อมาเป็นเสื้อ Irene Fisher นะคะ ตัวนี้นะคะ จอยซื้อมาปีที่แล้วเป็นเสื้อ tank top ผ้าวูนะคะ ซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้าที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ สามสิบเอ็ด เหรียญนะคะ ต่อมาเป็นเสื้อเบลล่านะคะ เออ อันนี้ซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ ยี่สิบสี่ เหรียญ เห็นไหมคะ ว่า เออ ถ้าเห็นรูปเนาะ เห็นรูปเห็นลายเสื้อผ้าเนี่ย จอจะขายเป็นลาย plaid ได้ถึงแม้ว่าจะหมดช่วงหน้า holiday ไปแล้ว แต่ก็ยังขายได้นะ ต่อมาเป็นชุด เอ่อ boutique brand นะคะ ชื่อแบรนด์ In Room นั่นเอง ตัวนี้เอาจริงนะ ตัวเนี้ยคือขายไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าจอยซื้อมา มา มาเป็นราคาส่งนะคะ แล้วคือราคาค่อนข้างแพง บวกกับค่าขนส่งค่านู่นค่านี่ค่านั่น คือขาย สามสิบ เหรียญจอยยังขาดทุนเลยนะ เท่ากับว่าตัวนี้จอยขายไปขาดทุน แต่ว่าไม่เป็นไรให้ลูกค้าเอาไปใส่เนาะ ชอบคลิปนี้ของจอยนะ บอกนิดนึงว่าตอนนี้จอยมี มีช่องเพจใน Facebook แล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะติดตามเนี่ย เดี๋ยวยังไงด้านใต้คลิปด้านล่างนะคะ กดคลิกเข้าไปดูเข้าไปติดตามแล้วกัน จอยจะพยายามบอกแนะนำวิธีวิธีวิธีการทำงานของจอย หรือไม่ก็ไอเดียอะไรต่างๆนะคะ พวกเทรนด์เสื้อผ้ามาใหม่ หรือใครอยากจะมีเรื่องราวทักทาย อยากจะคุยอะไรกับจอยนะคะ ก็ทักไปที่เอ่อเพจ Facebook ของจอยละกันนะคะ ยังไงคลิปนี้จอยไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นการพาไปช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ